ก่อนจะเริ่มอย่าลืมกด Like กด Share กดกระดิ่งกดติดตามให้พี่รุทด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าใครสนใจสินค้าก็เหมือนเดิมไปที่เพจเล็บตีนได้เลยเดี๋ยวพี่รุทคอยตอบให้ทุกคนช้าบ้างเร็วบ้างอันนี้ต้องขออภัยถ้าไม่แพ็คของ ส่งของ ก็หลับ เพราะฉะนั้นดึกๆมากๆถ้าดึกก็บอกไว้เลยเรียกว่าอะไรจะเอาอะไรมีคำถามอะไรก็ทักไว้ที่ข้อความได้เลยนะครับเดี๋ยวจัดการตอบให้ทุกคนจ้ะ สำหรับแก๊งนี้เขามีชื่อว่า Reptile Cave นะจ๊ะก็แปลตรงตัวก็ถ้ำของสัตว์เลื้อยคลานนะใช่เลยจ้ะก็มีไซส์เดี๋ยวพี่รุทจะบอกไซส์ให้นะ S M L XL XXL มีใหญ่กว่านี้แต่มันก็คงจะ แหมมันใหญ่ขนาดนี้เลยอะเดี๋ยวถ้าเกิดสนใจเดี๋ยวค่อยเอานำเข้ามาอีกทีนะเดี๋ยวขอแนะนำ5ตัวนี้ก่อนนะจ๊ะเริ่มจากไซส์ไหนดีอะไซส์ S ไหมดูจากภายในเนี่ย ปึ๊บ ว่างนะ เพราะว่าเราดูข้างนอกเนี่ยโอเคมันอาจจะดูตันๆหน่อยแต่ข้างในนะครับเขาเว้นเว้ากว้างเลย วัสดุเป็นเรซินนะครับก็ค่อนข้างทนทานนะครับถ้าไม่ตกแรงๆมันก็ไม่แตกหรอกเนาะ แล้วก็อะไรอีกเดียรูปร่างรูปทรงพี่รุดว่านะก็เขาทำมาทรงเป็นแบบทรงหินนะเป็นถ้ำหิน เหมาะกับสัตว์อะไร โอ้หลายอย่างนะพวกที่เขาต้องการแบบถ้ำที่อยู่เพื่อแบบรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นนะก็ ถ้าไซส์ S เนี่ยโห ลูกงูบอลได้ถึงจะดูเล็กงี้นะแต่ลูกงูบอลได้แต่อาจจะใช้ได้สัก ครึ่งปีอะไรประมาณนั้นนะจ๊ะแล้วก็ ตุ๊กแกยิ้มหรือตุ๊กแกเสือดาวนั่นแหละ ก็ได้แล้วก็เป็นพวกบูทังเป็นพวกอะไรจริงๆอ่ะเหมือนเล็กนะแต่จริงๆอ่ะใส่ได้แบบเขาเข้าไปอยู่ได้แบบใช้ได้เลยเบียดงี้ก็ได้แต่ถ้าเป็นพวกเบียดเนี่ยเขาจะชอบอยู่ด้านบนกันนะเนี่ยจะอยู่ด้านบนกัน อาบแดดอาบแสงของเขาอะไรครับก็แล้วแต่สัตว์ส่วนใครที่เลี้ยงเต่าเป็นแนวเดียวกันนะ ถ้า basic เลยก็จะเป็นเต่าซูกาต้านะพี่รุธจะแนะนำนี่ เริ่มต้นด้วยตัวนี้ครับก็ถ้าตัวนี้ไซส์ L ก็จะใช้ได้ประมาณสัก เดี๋ยวขอดูข้างหน้านะ ก็น่าจะสักปีหนึ่ง แต่ถ้าโตเร็วก็อาจจะต้องใช้ใหญ่กว่านี้แต่ถ้าอันนี้ก็อยู่ได้นานเลย นี่ครับบางคนเลี้ยงไว้แบบ เลี้ยงเป็นคอกอะนึกออกไหมครับแล้วก็ ปล่อยเขาเดินสบายๆไปมันบางทีมันกว้างไปถ้ามีตัวเนี้ย เขาก็จะเข้าไปแบบบางทีเขาอยากจะส่วนตัวเหมือนคนปกติแหละก็อยาก จะให้ไม่มีใครมาวุ่นวายอ่ะพวกถ้ำเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์เลยนะจ๊ะสำหรับถ้ำที่ร้านก็มีหลายแบบนะมีแบบพลาสติกสีดำก็มีแต่อันเนี้ยแนะนำอันนี้ก่อนแบบไม้ก็มีนะแบบไม้ก็โอเคอันนั้นก็ที่ร้านก็สั่งผลิตเองนะจ๊ะ อะไรอีกอ่ะ ถ้าอยากเป็นของงูบอล เนอะก็ตัวนี้ก็ผมว่านะ ได้ปีหนึ่งอะปีอาจจะปีกว่าด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ไล่ไซส์มาความเหมาะสมที่จะเลือกครับอย่างแรกคือ เลือกตามขนาดของสัตว์ของเราก่อนถ้าสมมุติว่างูคอนไซส์เล็กเลยจะมาใช้ไซส์อย่างนี้เผื่อโตก็ไม่ได้แนะนำครับมันจะใหญ่เกินไปหน่อยนะครับแล้วก็ อันอย่างที่สอง ก็คือขนาดของที่เลี้ยงครับถ้าเลี้ยงงูหรือเลี้ยงสัตว์อื่นๆถ้ามันใหญ่ไปอ่ะบอกตามตรงมันใส่ไม่ได้นะจ๊ะถ้าทำอย่างเงี้ยก็เหมาะกับถ้าเป็นกล่องอะคริลิกนะสมมุติว่าเป็นกล่องอะคริลิกหยิบให้ดูเป็นตัวอย่าง อ่ะ ถ้าเป็นกล่องอะคริลิกเงี้ยใส่ได้ไม่มีปัญหานะจ๊ะแต่ลองดูถ้าเป็นไซส์ใหญ่อ่ะมันอาจจะเต็มกล่องไปหน่อยอ่ะอย่างงี้อ่ะเปิดให้ดูเลยก็ได้อ่ะ นี่ ใครยังไม่ดูคลิปกล่องอะคริลิกก็ ไปดูได้นะเห็นไหม มันจะใหญ่ไปหน่อยนะครับเนี่ยก็เราก็ต้องดูไซส์ของกล่องของเราด้วยนะครับ อย่างนี้ มันก็จะอึดอัดเข้าไปหน่อยนะจ๊ะ ก็ ถ้ามาเป็นอันนี้ ไม้ไซส์ M เหมาะกับ งูบอล เหมาะกับอะไรอีกอะเหมาะกับ bearded dragon เหมาะกับ blue tongue เหมาะกับสัตว์หลายอย่างที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานที่ต้องการแบบ ถ้ำอย่างเงี้ยหรือว่าอะไรที่เขาอยากแบบ หาให้ที่ให้เขาเกาะด้านบนอ่ะอาบแสงมั่งอาบหลอดไฟมั่งอะไรเงี้ยผมว่าก็เหมาะเลยสำหรับถ้ำพวกนี้ นี่ขอเก็บก่อน ตู้อะคริลิกก็มีหลายไซส์นะ ถ้าไซส์ใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับแต่ก็ ถ้าใหญ่หน่อยก็อาจจะต้องแบบ ต้องสั่งทิ้งไว้หน่อยครับเพราะบางทีตู้ใหญ่ๆช่างก็ไม่ค่อยได้ทำทิ้งไว้ให้เนอะเพราะว่า ตู้ไซส์ใหญ่ก็ ถ้าเป็นคนที่เลี้ยง งูแบบ เยอะมากๆเยอะแล้วเขาก็จะเลี้ยงแบบใช้ rack อ่ะ ลองเช็คกันเนาะว่า ขนาดสัตว์เลี้ยงของเราอ่ะมันไซส์แค่ไหนแล้วก็มันสามารถขดตัวเข้าไปอยู่ได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเอาจริงๆถ้าสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยครับเขาสามารถหดตัวเข้าไปอยู่ในที่ที่แบบเราคิดไม่ถึงได้ซอกเล็กๆอ่ะอยู่ได้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสถานที่เลี้ยงตู้หรือว่า อะไรก็แล้วแต่ที่แบบคอกเคิกอะไรเงี้ยว่าพื้นที่มันพอหรือเปล่านะจ๊ะบางทีถ้าเกิดโล่งไป ใส่เข้าไปเนี่ยมันก็ช่วยได้นะช่วยได้แต่ถ้าเกิดมันแคบอะแคบมากๆ <laughs> แล้วใส่เข้าไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคนะก็อย่างที่ให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับถ้าอย่างกล่องอะคริลิกเนี่ยก็เป็นพวกอย่างเงี้ยไซส์อย่างงี้กำลังได้ไซส์อย่างงี้ไซส์แบบนี้ไซส์ L นะจ๊ะกำลังดีแล้วก็หรือว่าแค่นี้ก็พอแล้วแต่อย่างที่บอกแล้วแต่สัตว์เลี้ยงของเราว่าเขาจะไซส์ไหนแล้วเขาก็โตเร็วแค่ไหนแล้วเราก็จะเผื่อเขาแค่ไหนนะจ๊ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้านี่ Reptile Cave ของ EXO TERRA ก็คือ ทั่วๆไปเขาก็เรียก hide box มั่งบางทีก็เรียกถ้ำมั่งก็ง่ายดีครับถ้ำก็ง่าย ก็แปลตรงตัวของเขาด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ ถ้ามีอะไรอยากปรึกษาหรือว่าอยากได้สินค้าตัวไหนอะไรยังไงแนะนำเรื่องสินค้าก็ ทักไปที่เพจเล็บตีนเหมือนเดิมจ้ะพี่รุทรอตอบอยู่นะจ๊ะ มาถึงตรงนี้ก็ ประมาณนี้จ้ะ ก็อย่าลืมถามแล้วก็ซื้อด้วยนะจ๊ะไม่งั้นก็ <laughs> ย่ำแย่กันจ้ะ ขอบคุณที่ดูจนจบถึงขนาดนี้สำหรับคลิปหน้า จะแนะนำอะไร รอกันก่อนนะจ๊ะอ๋ออีกอย่างหนึ่งถ้าอยากให้แนะนำอะไรด้วยก็ทักเข้ามานะครับถ้าอุปกรณ์เนี่ยเรามีแนะนำ เพียบแต่ถ้าเกิดเป็นพวกสัตว์บางทีที่ร้านอาจจะยังไม่มีมาถ้ามีมาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บายจ้ะ